สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมช่างทัพนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับค่าย Infinity นะครับผมนี่เจ้าของแบรนด์เลยครับ วันนี้มีอะไรมาโชว์ครับผม
ก็ sub เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมใช่ไหมครับผม
หนึ่งแปดหนึ่งเหมือนเดิม
อ๋อครับผม
ก็เพิ่มเติมก็มี เสียงกลาง ที ดี หนึ่งหนึ่งสองเพิ่มขึ้นมาครับผม
อืมครับผม ตัวนี้เป็นเสียงกลางตัวล่าสุดไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อดอกของอาจารย์ตอนนี้ใส่เป็นดอกรุ่นอะไรบ้างครับ
อ่าเป็นดอก บี เทค ครับ
อืมครับผม
อ่าแหลมก็สี่สี่สองไดครับผมครับผม
สามสี่สี่สองไดนะครับผมตัวนี้มี network นะครับอาจารย์
อ่าตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยครับ
เรายังไม่ได้เลย
มีอยู่ครับคือคือตอนนี้อันนี้เปิดเพียวๆเลย
อ๋อ อ๋อเพียวๆเลยก็คือใช้
ครับ
cross ในการจัดการความถี่เลย
ในการตัด ใช่ครับ
อ๋อครับผมส่วน sub ก็เป็นตัว Infinity สิบแปด นิ้วเนาะตัวนี้
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อครับผมตัวที่อยู่ร้านฮิปโปเรามีนะครับ มีจำหน่ายเลยตัวนี้ครับทีเด็ดมากครับเสียงหนักแน่นนะครับผม อ่าขุมพลังอาจารย์ใช้อะไรครับวันนี้
ตอนช่วงเช้านี่ผมใช้ tarp ครับ
ใช้ทาร์ปเนาะ
พอดีบริษัท tarp ก็สนับสนุนมา
โอเคครับผม
ตอนบ่ายก็จะใช้ตัว หนึ่ง ยู
หนึ่งยูขนาดหนึ่งยูครับผม
ซึ่ง เป็นของ Infinity เองเลยครับ
อืมครับผมตัวเล็กๆเนาะอ่ามองเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับผมเป็นรุ่นกี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
channel ครับอาจารย์ตัวนั้น
อ่ามีทั้งสอง Channel สี่ Channel ครับผม
อ๋อครับผมมีสเปคไหมครับอาจารย์คร่าวๆให้หน่อย
อ่าตัวสอง Channel ก็แปดโอห์มที่ สี่พันสองร้อย วัตต์
อ๋อครับผม
สองโอห์มที่ แปดพันหกร้อย วัตต์ครับ
โอเคเลยครับผมเดี๋ยวก่อน <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ช่างทำเยอะครับผม Infinity
หอยเชอรี่វាស៊ីស្រូវក្រមុំដែលបងស្រឡាញ់មានគីមកប្រចាញ់ឲ្យយើងបែកបាក់ទាំង
สำหรับตอนนี้นะครับเราใช้แอมตัวนี้นะครับในการ test อยู่ มีตัวสี่ Channel แล้วก็ตัวสอง Channel นะ เป็นตัวล่าสุดของค่าย Infinity นะครับผมก็คือเป็นตัว D สี่สองศูนย์นะครับแล้วก็ D สี่สองนะครับผมของค่าย Infinity นะครับสองแท่นนะครับใช้ขับในเซตสี่คูณสี่ในวันนี้นะครับได้ฟังน้ำเสียงแล้วก็สุดยอดมากนะครับสำหรับในเซตสี่คูณสี่นะครับผมแล้วก็มิกเซอร์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็น Allen and Heath เนาะ
อ่าใช่ครับผม
processor อาจารย์ใช้เป็นรุ่นอะไรนะครับผมตัวนี้
อ่าเป็น Marani
ครับผม
สี่แปดศูนย์ครับ
สี่แปดศูนย์เนาะ
ครับผม
โอเคครับผมก็ถ้าหากท่านไหนนะครับที่สนใจตู้ลำโพงนะครับของเทอร์โบแปรผันนะครับของค่าย Infinity ก็ติดต่อฝั่งร้านฮิปโปได้ถ้าอยู่ใกล้โซนร้อยเอ็ดนะครับหรืออยู่ฝั่งโซนฝั่งนี้ก็ติดต่อช่างทัพเลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม